สร้างชีวิตใหม่ง่ายนิดเดียวบทที่สอง กับสามเทคนิคสร้างพลังให้ตัวเอง วันนี้มันไม่สำคัญว่าใครจะเห็นคุณเป็นอะไร แต่มันสำคัญที่คุณสะท้อนว่าตัวเองเป็นอะไร มันอยู่ที่ภายในตัวคุณเอง โลกภายในสำคัญกว่าโลกภายนอก ความรู้สึกนึกคิดของเรา นั่นเป็นตัวสร้างพลังให้ตัวเอง ถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณตัวเล็ก ไม่มีใครรัก ไม่มีใครสนับสนุนหรือยอมรับเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณให้ภาษาตัวคุณ ให้ความรู้สึกกับตัวคุณแบบไหน คุณเองก็จะเป็นเช่นนั้น หากวันนี้เราอยากสำเร็จเราต้อง High Energy อยู่ตลอดเวลา และเราต้องรู้จักสร้างพลังให้ตัวเองด้วย สาม วิธีง่ายๆ หนึ่ง ต้องรู้อยู่ในหัวใจอยู่เสมอว่าคุณมันยิ่งใหญ่ คุณเกิดมาเพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับโลกนี้ ไม่ว่าใครจะเห็นคุณค่าคุณหรือไม่ แต่คุณต้องสำนึกรู้คุณในตัวคุณตลอดเวลา ฉันแม่งคือคนไม่ธรรมดาเว้ย ฉันคือคนที่พระเจ้าส่งมาเกิด ฉันนี่แหละคือพระเจ้าได้เสกสร้างได้ทุกอย่าง ทำไมล่ะ ในเมื่อหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในโลกนี้ มีมนุษย์บางคนทำได้ ทำไมคุณจะทำไม่ได้ จงตื่นรู้ค่ะ จงตื่นรู้ ตื่นรู้ค่ะ ตื่นรู้ค่ะ คุณยิ่งใหญ่เสมอในตัวของคุณเอง ไม่มีใครมาทำลายความยิ่งใหญ่ในหัวใจของคุณได้ สอง โปรแกรมตัวเองด้วยคำพูดที่เราจะเป็นหน้ากระจก เมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ให้เดินไปที่หน้ากระจก แล้วมองตาตัวเอง จงโปรแกรมสิ่งที่คุณอยากจะเป็น ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีพลังน้อย ให้บอกตัวเองเสมอเลยว่า ฉันมีพลังสูง ฉันมีแต่คนรัก ไม่ว่าฉันหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จ ฉันได้รับการสนับสนุนอย่างดี ฉันได้รับการดูแลอย่างดีแบบ SUPER VIP ฉันคือคนรักของจักรวาล พูดด้วยอารมณ์ของความอิ่มเต็ม ความสุดยอดในตัว ทำอย่างน้อย สิบ ข้อ ลองทำแบบนี้ซ้ำๆสัก ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลง สาม สุดท้ายคุณต้องรู้จักสำนึกรู้คุณในร่างกาย สมมุติวันนี้คุณขับรถไป คุณเมื่อยขาให้คุณขอโทษทันที ที่ไม่ได้หยุดพักเลย ขอบคุณร่างกาย แล้วสุขภาพจะดีขึ้น ขอบคุณพลังงานในร่างกายของฉันนะ ที่เพิ่มพลังงานบวกทุกๆวันเลย ขอบคุณความสุขของฉันนะ ที่เพิ่มขึ้นทุกๆวัน ขอบคุณความรักในครอบครัวของฉันนะ ที่เพิ่มขึ้นในทุกๆวัน ไม่เชื่อลองทำดูนะคะ ถ้าคุณอยากเพิ่มพลังงานในหัวใจตัวเองอย่างเร่งด่วน คนเรามักจะต้องมีจุดที่รู้สึกเฟล แต่คุณต้องยิ้มด้วยหัวใจ เฮ้ย จักรวาลกำลังพิสูจน์ฉัน ว่าฉันคู่ควรกับเงิน สิบ ล้านที่ขอ เมื่อคุณอยู่ในโฟลเดียวกับจักรวาล ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกๆด้านที่คุณปรารถนาจะถาโถมเข้าหาคุณ